สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวจันทร์ นวจันทร์นิยายรักโรแมนติก วันนี้จะมาแนะนำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในช่อง YouTube ชื่อว่านวจันทร์ นวจันทร์ นิยายรักโรแมนติก เป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างนักเขียนกับนักอ่าน หรือผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน และเป็นช่องทางสำหรับนำเสนอตัวอย่างนิยาย ซึ่งเขียนโดยนวจันทร์ หรือนามปากกาอื่นของนักเขียน ครั้งนี้เป็นการนำเสนอตัวอย่างนิยายในรูปแบบนิยายเสียง ซึ่งบรรยายเสียงโดยนวจันทร์ และเป็นการทำคลิปวิดีโอครั้งแรก ด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือเท่าที่มี น้ำเสียงอาจจะไม่ไพเราะรื่นหูเท่าที่ควร เพราะไม่ถนัดการอ่านออกเสียงสักเท่าใดนัก เป็นการยากมากที่เราจะต้องมานั่งอ่านหนังสือที่ค่อนข้างจะมีเนื้อหามาก และบรรยายเสียงในลักษณะการพากย์ตัวละครไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายและยากมาก แต่ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด เท่าที่นักเขียนจะทำได้ เสียงพูดอาจจะไม่ค่อยชัดเจน หรือเสียงแตกแหบแห้งไปบ้าง เนื่องจากต้องอ่านตัวอย่างนิยายเป็นเวลานานติดต่อกัน และบางครั้งอาจจะมีเสียงสอดแทรกที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะไม่ใช่ห้องบันทึกเสียงโดยตรง เช่น เสียงคนพูด เสียงนกร้อง เสียงตุ๊กแก เสียงจิ้งจก เสียงสุนัขเห่า เสียงแมวทะเลาะกัน เสียงกบ เสียงเขียด เสียงอึ่งอ่างคางคก เสียงฝน เสียงลม เสียงฟ้าร้อง เสียงหม้อแปลงระเบิด หรือเสียงเครื่องยนต์ เสียงประหลาดเหล่านี้ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆค่ะ เพราะมันอยู่นอกบ้าน ถ้าทำให้ท่านผู้ชมหรือผู้ฟังรู้สึกไม่พอใจ หรือขัดอกขัดใจประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ แต่นักเขียนมีความตั้งใจอยากจะแบ่งปันความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งของนิยาย ในลักษณะนิยายเสียง ซึ่งนักเขียนเป็นผู้แต่งด้วยตนเอง แต่เป็นการนำเสนอเนื้อหาบางช่วงบางตอน เพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้น หากท่านต้องการรับอรรถรสทั้งหมด สามารถสั่งซื้อเรื่องเต็ม ในรูปแบบ ebook ได้ที่เมพมาร์เก็ต โดยพิมพ์คำค้นหาว่า นวจันทร์ ท่านก็จะได้พบกับแผงนิยายของนวจันทร์ บนเมพมาร์เก็ต มีทั้งเรื่องที่ให้อ่านฟรี และเรื่องที่วางจำหน่าย และขอฝากช่อง นวจันทร์ นวจันทร์นิยายรักโรแมนติก ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยค่ะ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ก่อน ทั้งแอดมินและนักเขียนจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป นิยายทุกเรื่องที่แต่งโดยนวจันทร์ หรือในนามปากกาอื่นของนักเขียน สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามนำเนื้อหาในนิยาย หรือนิยายเสียง ไม่ว่าจะเป็นบางส่วนหรือทั้งหมด ไปดัดแปลงหรือตัดต่อหรือทำซ้ำ โดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับคลิปวิดีโอในช่องนี้ ท่านสามารถแชร์ได้ แบ่งปันความสุขกันได้ โดยให้เครดิตช่อง นวจันทร์ นวจันทร์นิยายรักโรแมนติก ด้วยทุกครั้ง แต่ห้ามนำคลิปวิดีโอไปใช้ในเชิงพาณิชย์ หรือเผยแพร่อย่างมีนัยแอบแฝง ทำให้ช่องนวจันทร์ นวจันทร์นิยายรักโรแมนติก ได้รับความเสียหายหรือเสียประโยชน์ สุดท้ายนี้ขอฝากท่านผู้ชมหรือผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยรักจากใจ นวจันทร์